สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ All Fantasy BB Books กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือ Fablehaven แดนภูตพิศวง ผู้เขียนคุณแบรนดอน มอล ผู้แปลคุณสุดแสงดาว เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน นวนิยายผจญภัย คำโปรย เคนด้าและเซส สองพี่น้องที่มีเหตุให้ต้องไปอาศัยอยู่บ้านปู่กับย่าที่แทบไม่รู้จัก เมื่อไปถึงกลับเจอปริศนาให้ขบคิดมากมาย ป่าพิศวงที่ปู่ห้ามเข้า คุณย่าที่หายตัวไปแบบลึกลับ ผีเสื้อที่ชอบตอมกระจกแล้วยังกินนมอีกต่างหาก ไหนจะบันทึกแห่งความลับที่ไปเจอในห้องนอนอีก สิ่งต่างๆล้วนดึงดูดให้หาคำตอบ เมื่อทั้งคู่ค้นพบความมหัศจรรย์และความจริงของบ้านหลังนั้น ต่างก็ต้องตกตะลึง บ้านที่ไม่ใช่แค่บ้าน และปู่ที่ไม่ใช่แค่ปู่ เรื่องราวการผจญภัยสุดระทึกของเด็กทั้งสองเริ่มขึ้นแล้ว หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสอง หน้า ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ คลาสแอค นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย